นี่แหละครับคือเกจิที่พุทธคุณกล่าวขานเลื่องลือไปทั่วเมืองลพบุรีในยุคปัจจุบันก็ว่าได้หลวงพ่อเพี้ยนท่านเป็นชาวละโวโดยกำเนิดนี่แหละ เป็นคนบ้านหมี่ที่สืบทอดวิชามาจากหลวงพ่อปานวัดเกริ่นกฐินครับและยังไปได้อาคมสรรพวิชาเร้นลับจากดินแดนที่เป็นต้นกำเนิดความอาถรรพ์ทั้งปวงอย่างกัมพูชาเมืองขอมอีกด้วยสมัยวัยหนุ่มหลวงพ่อท่านธุดงค์ท่องไปในป่าเขมรไปมาหมดแล้วเรียกว่าหลับตายังเดินได้ ฉะนั้นใครที่ถูกคุณไสยมนต์ดำอวิชชามาเล่นงานหลวงพ่อท่านใช้มนตราคาถาขอมกำราบหายมาหลายรายแล้วใครเจ็บป่วยเป็นไข้ตำรับยาสมุนไพรรักษาของหลวงพ่อบำบัดปัดเป่าโรคร้ายเห็นผลเป็นที่น่าอัศจรรย์นักจึงยังมีผู้คนเคารพนับถือท่านในปัจจุบันอยู่มากมายแต่ก็น่าเสียดายครับที่หลวงพ่อเพี้ยนท่านเพิ่งละสังขารจากพวกเราไปเผลอแวบเดียวก็ครบ2 ปีเต็มแล้วนะครับแต่ทุกคนยังคงระลึกถึงในคุณงามความดีของท่าน อีกทั้งเครื่องรางของขลังที่หลวงพ่อได้อธิษฐานจิตบรรจุฝากไว้เป็นมรดกของแผ่นดินที่ว่ากันว่า หลวงพ่อเพี้ยนท่านทำขึ้นเนี่ย ก็เพราะสงสารชาวบ้านครับ ผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งละกันก็คือว่า เมื่อร่ำเรียนวิชาสำเร็จจากหลวงพ่อปานตอนที่ท่านเพิ่งมาอยู่ใหม่ๆเลย บังเอิญว่าหลวงพ่อมีกิจนิมนต์ให้ต้องไปรับที่อำเภอท่าวุ้ง เมืองลพบุรีในยุคนั้นยังไม่ได้เจริญมากมายเหมือนทุกวันนี้ถนนหนทางสองข้างยังเป็นป่าละเมาะ บางช่วงก็ต้องเดินผ่านทุ่งนากว้าง ทั้งสองฟากมันก็มืดครึ้มไปหมดน่ากลัวและวังเวง ในตอนที่หลวงพ่อออกมาจากหมู่บ้านเกริ่นกฐิน เดินไปได้นิดเดียว ท่านก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเหมือนคนกำลังมีเรื่องอะไรกันอยู่ จึงลองเดินตามไปดูตามเสียงนั้น ภาพที่ท่านเห็นก็คือว่ากำลังมีการรุมทำร้ายกันอยู่ผู้หนึ่งเป็นชาวบ้านใกล้เคียงที่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างแต่กลุ่มชายฉกรรจ์ที่เหลือน่าจะเป็นโจรทั้งหมดที่คงหมายจะจี้ชิงทรัพย์มากกว่าแล้วก็คงจะมีการต่อสู้ขัดขืนกันมาได้สักระยะแล้ว เพราะท่านเห็น ตอนที่พวกมันกำลังรุมตีคนแล้วครับ เมื่อเห็นว่าไม่ได้การหลวงพ่อเพียรท่านจึงเป่าคาถาให้เจ้าพวกโจรพวกนั้นชะงักหยุดขยับเขยื้อนตัวไม่ได้แล้วรีบเข้าไปช่วย ผลปรากฏว่าครั้งนั้น ตำรวจจับผู้ร้ายได้ทั้งหมด แต่อนิจจาชาวบ้านผู้นั้นเนื่องจากถูกรุมตีมานานพอสมควรจึงทนพิษบาดแผลไม่ไหวถึงแก่ความตาย ซึ่งนำพาความเวทนาให้แก่หลวงพ่อท่านเป็นอันมากที่มิอาจช่วยเขาผู้นั้นได้คงจะเป็นคราวเคราะห์หรือคราวถึงฆาตที่ทำให้ท่านมาเห็นช้าไป แต่ตั้งแต่นั้นหลวงพ่อจึงมีดำริที่ว่าอยากจะปลุกเสกของไว้เพื่อแจกจ่ายให้แก่ชาวบ้านไว้คุ้มภัยกันภัย เพราะท่าน ไม่อยากเห็นใครมาถูกทำร้ายและตายแถวแถวบ้านเกริ่นกฐินอีกจึงลงคาถาอย่างหนักๆเน้นๆไม่ว่าจะเป็นตะกรุดโทนหรือผ้ายันก็ตามอีกชนิดหนึ่งที่เขาว่าแรงก็คือเสือเพราะลักษณะของเสือมันเป็นสัตว์ที่สันโดษ แต่ก็มีความสง่างามและดุร้ายอยู่ในที เหมาะเอามาป้องกันและขับไล่ศัตรูได้ เนื่องจากหลวงพ่อท่านบีบจิตอย่างเข้มข้นตอนที่ปลุกเสกเสือนี้ จึงเหมาะแก่ชายชาตรีไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับคนที่จิตอ่อนหรือขวัญอ่อนครับดังเรื่องราวจากแฟนรายการที่ได้ส่งเข้ามา เขาไม่ได้บอกชื่อมาแต่ผมอ่านแล้วน่าจะชื่อคุณแบงค์นะครับถ้าผิดพลาดผมต้องขออภัยด้วยครับ